พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Gran Saga Idle เกมมือถือแนว Idle RPG จัดทีม 7 ตัวละครจากเกมออนไลน์ Gran Saga นั่นเองครับ ส่วน artwork ของเกมนี้เรียกได้ว่าค่อนข้างสวยงามเลยครับ มีความใกล้เคียงกับต้นฉบับเอามากๆ ส่วนวิธีการเล่นก็จะคล้ายๆแนว Idle ทั่วไปครับ คือเราเน้นเรื่องของการจัดทีมและการอัปเกรดเป็นหลักเนาะ ส่วนตัวละครก็จะสู้เองอะไรเองครับ เขาก็จะพยายามสู้กับ monster ไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงบอสนะครับ ทีนี้พอบอสออกมาครับจะมีลูกเล่นเพิ่มอีก 2 อย่าง อย่างแรกเลยคือเวลาพูดง่ายๆคือต้องจัดการบอสให้ได้ก่อนเวลาจะหมด อีกอันหนึ่งคือการเบรกนั่นเองนะครับ ก็ถ้าเกิดว่ามีการเบรกเนี่ยเราจะโจมตีใส่บอสได้แบบรัวๆเลยครับ แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์สีสันที่ตระการตาดูเป็นไง <laughs> คือบอสมันดันตายไวไปหน่อยนะ ไม่งั้นเนี่ยมันจะลุมสกรรมบอสอยู่ประมาณ 5 วินาทีได้มั้ง แต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่ไหวก็ไม่เป็นไรนะ มันก็จะวนฟาร์มอยู่ด่านเดิมครับ ก็ขึ้นแจ้งเตือนแบบนี้เลยว่า เอ้ยพร้อมจะบวกบอสอย่าง ถ้าพร้อมแล้วก็คือกดที่นี่แหละ มันก็จะไปทำการต่อสู้แล้วก็สู้กับบอสให้นั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้เนี่ยถ้าเกิดเราลุยไม่ไหวจริงๆก็เริ่มไปทำกิจกรรมอย่างอื่นครับ อย่างเช่น รับรางวัล Idle ไง นี่ไงด้านซ้ายก็รับไปได้เลยครับ มีดูโฆษณาเพื่อรับรางวัลเพิ่มเติมด้วยนะ ส่วนต่อมาก็คือกาชาปองนะครับ มันจะอยู่ในร้านค้าคือมันจะมีหลายตู้แต่ว่าตู้อื่นเนี่ยมันยังเปิดไม่ได้ไง เพราะว่ามันต้องเปิดกาชาปองไปเรื่อยๆก่อนจนกว่า summon ฮีโร่จะเลเวล6นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมเปิดมาถึงเลเวล4เนี่ยก็มีโอกาสได้ตัวละครระดับสีทองแล้ว สีทองจะสูงที่สุดนะ ซึ่งมันจะสูงกว่าสีแดงอีกนะครับ งั้นเดี๋ยวลองเปิดดูเลยกันละกัน คือผมเปิดมาเป็นพันและมีสีทองแค่ตัวเดียวเลย โอ้รอบนี้ไม่ได้สีทอง คือผมจะบอกว่าเวลาเราเปิดกาชาปองอะ ตรงแสงของเพชรเมื่อกี้มันจะเป็น spoil เว้ยว่าได้สีอะไร เมื่อกี้คือสีแดงใช่ป่ะ นั่นแหละ มันก็จะมีสีแดงโผล่มาแบบนี้ ซึ่งได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย1 2 3 4 5 6 7ใช่ไหมเพราะว่านี่ได้2ตัว ได้7ตัวก็ถือว่าโอเคนะ อยู่ในขั้นที่รับได้ครับ แล้วถ้าเกิดได้สีทองจะเป็นยังไงก็ดูที่เพชรครับ มันจะมีสีทองก่อนที่จะเปิดให้ดูนะครับ และถ้าเกิดเป็นสีทองเนี่ยไม่ใช่ทองเฉยๆด้วยนะ เป็นประกายเหมือนกับเกมการ์ดเลยอ่ะ คือแบบเป็นฟลอยอะไรแบบนั้นเลยอ่ะ ดูดีไปอีกแบบ ส่วนต่อมาจะเป็น artifact นะครับ อันนี้ก็สำคัญเพราะว่าจะต้องเอาไปติดตั้งควบคู่กับตัวละครนั่นเองนะครับ มี 2 ตู้เหมือนกัน ก็อีหลอบเดียวกัน ถ้าไม่เลเวล6ก็ไม่สามารถที่จะเปิดอีกตู้หนึ่งได้ งั้นก็เปิดตู้นี้กันละกันนะครับมาเลยดูซิได้ใครบ้าง อุ้ยมีสีแดง โอ้ยมาครับ สวยงามครับนี่คือแค่การ์ดนะ แต่ยังไม่รู้ความสามารถต้องแอบไปส่องก่อน โอ้โหน่ารัก งานดีสุดๆ ได้มา2ใบก็ยังดี ทีนี้เรามาจัดทีมกันนะครับที่เมนูที่2ครับ คือเกมนี้จัดทีมได้7คนก็จริงแต่ว่ามันจะค่อยๆปลดมาทีละช่องนะ ต้องทำ quest ไปเรื่อยๆก่อน เข้ามาในนี้แล้วสิ่งที่ควรทำอย่างแรกเลยคือนี่ครับ กด Limit Break All ก่อน เพราะว่าตัวละครที่ซ้ำๆกันนะครับ ถ้าเกิดเปิดมาได้เยอะก็จะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนดาวนั่นเอง ส่วนการจัดทีมนะครับ เอาง่ายๆก็คือ Quick Setup แต่บางทีมันอาจจะไม่เหมาะกับทีมที่เราเล่นอยู่ก็ได้อะไรแบบนั้นนะครับ เราจะจัดเองได้ง่ายๆด้วยวิธีนี้ครับ คลิกไปที่การ์ด แล้วกด Add แล้วก็เลือกเลยว่าจะใส่ไปแทนใครเท่านั้นเองนะครับผม และเกมนี้เขามีระบบสายอาชีพอยู่ด้วยนะครับ คือกดตรงนี้ดูก็ได้ครับ จะมีทั้งแท้งนะครับ สาย support สายโจมตีระยะใกล้ แล้วก็โจมตีระยะไกล เพราะฉะนั้นเวลาเราจัดทีมอ่ะ ไม่ได้หมายความว่าใส่มั่วซั่วนะ ดูตำแหน่งนิดนึงนะครับ ส่วนเรื่องการแพ้ทางชนะทางก็ตามภาพนี้ได้เลยครับ เกมนี้จะมี 7 ธาตุเนาะ ก็จะมี 4 ธาตุดินน้ำลมไฟใช่ไหมแล้วก็มีมืดสว่างนะครับ ส่วน none ก็คือจะเป็นพวกศัตรูซะเป็นส่วนใหญ่อะไอ้พวกนี้คือจะเป็นพวกไร้ธาตุที่ไม่แพ้หรือชนะใครเลย โอเค ส่วนการอัปเกรดนะครับ ก็แตะเข้าไปนะครับ จะมีคำสั่ง level up เห็นไหมครับ ก็คือกดค้างไว้ได้เลยนะครับ ก็จะ level up ไปได้เรื่อยๆ จนกว่า EXP เราจะหมดนะครับ ดูด้านบนได้เนาะ จะมีบอกว่า EXP เราอยู่ในคลังเท่าไหร่ แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้นะครับ ก็คลิกที่ Hero Info มันจะมีคำสั่ง reset อยู่ด้านล่างเห็นไหมครับเนี่ยก็สามารถ reset ได้ แต่ว่าต้องใช้ไอเทมนะ ช่วงแรกก็จะมีมาให้แค่ประมาณ 5-6 ชิ้นเท่านั้น เพราะฉะนั้นก็ก่อนจะอัปเกรดใครต้องดูให้ดีก่อนจะอัปเกรดครับ ส่วนตัวละครที่มันขึ้นจุดแดงๆแบบนี้นะครับ แสดงว่าสามารถที่จะทำอะไรได้บางอย่าง ลองคลิกที่ Hero Info เข้าไปดู จะเห็นว่ามีการแจ้งเตือนที่ด้านขวาบนนะครับ อันนี้ก็คือมีการปลดล็อก 1 ดาวนะครับ สามารถมาดูเนื้อเรื่องเพิ่มเติมได้และได้รับรางวัลด้วยนะครับ ซึ่งน้องคนนี้ก็คือนางเอกในภาคหลักนั่นเองครับ งานดีอีกแล้ว นอกจากนี้นะครับเรายังสามารถใส่พวกอุปกรณ์ได้ด้วย แต่ตอนนี้ยังไม่มีไงข้ามไปก่อนกันละกันเนาะแล้วก็จะมีพวก rune ใช้คำว่า rune ได้ไหมนั่นแหละเราสามารถเอาไปแลกเปลี่ยนกับตัวอื่นได้นะครับ อย่างเช่นตัวนี้เราไม่ใช้แต่เราชอบ status มาก เราก็ไปทำการแลกเปลี่ยนได้เลยนะครับผม อีกส่วนหนึ่งที่จัดได้ก็คือ Hideout นั่นเองนะครับ อันนี้เล่นไปตามเนื้อเรื่องเรื่อยๆ มันจะปลดเหมือนกับฉากด้านหลังอ่ะเห็นไหมเออนั่นแหละ แล้วฉากพวกนี้เนี่ยมันบวกความสามารถให้เราได้ด้วยนะ อีกส่วนหนึ่งก็คือการจัด Artifact นะครับ อันนี้ทำเหมือนตัวละครเลย มาถึง Limit Break All ก่อนนะครับ เพื่อที่จะเอาการ์ดซ้ำไปทำการตีบวกนะครับ แล้วเราก็เลือกว่าเราจะเอาการ์ดไหนเข้าไป แต่เวลาเลือกเนี่ยท่านผู้ชมต้องดูด้วยนะ มันบวกความสามารถอะไรด้วยคำสั่ง Artifacts Information อันเนี้ยคือเนื่องจากผมใช้ตัวละครธาตุมืดเยอะ ผมก็เลยเลือกการ์ดใบนี้ครับ เพราะว่ามันบวก defense ให้กับตัวละครธาตุมืด 20%ครับ ส่วนอีกใบหนึ่งที่ผมเลือกอันนี้เหตุผลเป็นเพราะว่าอันเนี้ยมันจะบวกทุกคนไม่ได้บวกธาตุนะครับ ส่วนด้านล่างนี่คือแค่มีการ์ดใบนี้ก็จะได้รับ status แล้วนะครับ โดยที่ไม่จำเป็นต้องติดตั้งก็ได้ และถ้าเกิดเรามีการเพิ่มดาวไปแล้วนะครับ อันนี้เหมือนตัวละครเลย มันจะปลดล็อกข้อมูลของการ์ดขึ้นมานะครับ แล้วก็ได้รับเพชรเพิ่มเติมด้วย ส่วนการอัปเกรดอีกอย่างหนึ่งจะอยู่เมนูด้านซ้ายล่างสุดนะครับ อันนี้คือจะมีการอัปเกรดพลังโจมตี พลังป้องกันเลือด แล้วก็อัตราการฟื้นคืนเลือดอะไรแบบนี้นะครับ ก็สามารถกดค้างไว้ได้เลยครับตราบใดที่มีเงินนะก็คือกดค้างไว้ได้เลยแบบนี้นะครับ อีกอันหนึ่งคือ potential อันนี้ก็ถ้าเกิดมีแต้มนะครับ ก็สามารถมาอัพได้ครับ แต่ละอันก็จะบวกไม่เหมือนกัน ดูที่รูปเป็นหลัก อย่างเช่นดาบนี่คือบวก attack โล่ก็จะบวก defense รูปหัวใจก็จะบวก HP และมันก็มีอย่างอื่นอีกนะครับ เช่นเรื่องของการหลบหลีกความแม่นยำ item มากขึ้นเวลา idle อะไรแบบนี้คือมันมีหลายอย่างนะ เอาเป็นว่าก่อนจะอัพก็ดูหน่อยแล้วกันว่ามันบวกอะไร อ๋อ แล้วก็บางรายการเนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์แทรกอยู่ด้านในใช่ไหม อันนี้แสดงว่าบวกแค่เฉพาะบางประเภทเท่านั้น อย่างเช่นอันนี้คือบวกสาย melee หรือว่าโจมตีระยะประชิด ส่วนอันนี้ก็คือบวกสายแท้งอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้กลับมาที่หน้าล็อบบี้ก่อนแล้วดูด้านขวาบนนะครับมันจะมีรูปสมุดอยู่เห็นไหมอันนี้ก็คือเป็นสารานุกรมตัวละครนั่นเองครับเวลาเรามีตัวละครเนี่ยจะได้รับรางวัลเพิ่มเติม แล้วก็ได้รับตัว status bonus ด้วยกด claim all ได้เลยครับจะได้ไม่ต้องมานั่งคลิกทีละคน แล้ว status พวกเนี้ยมันบวกให้กับทั้ง ID เลยนะ เพราะฉะนั้นยิ่งเปิดกระชับปองมาเยอะๆมีตัวเยอะๆก็จะยิ่งสร้างความได้เปรียบให้กับเราด้วยทีนี้ถ้าเกิดว่ายังลุยต่อไม่ไหวอีกก็จะต้องไปฟาร์มของตาม dungeon ต่างๆนะครับดูด้านล่างก็ได้ครับเมนูที่ 4 ที่มีรูปประตูนั่นเองครับมันก็จะมี dungeon ให้เราฟาร์มหาทรัพยากรต่างๆ วันหนึ่งก็ลงได้ 2 ครั้งยกเว้นโชคดีบางทีแบบเข้าร่วมกิจกรรมได้ตั๋วมาเพิ่มอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็แต่ละกิจกรรมจะมีธาตุเป็นของตัวเองด้วยก็อย่าลืมเรื่องของการแพ้ทางชนะทางด้วยกันละกันเนาะและที่ผมไม่ชอบอย่างหนึ่งเลยคือเวลาเข้ามาในแต่ละ dungeon อ่ะต้องมานั่งจัดทีมใหม่หมดเลยอ่ะหัวนี้เซ็งมากถ้าเกิดกด Quick Setup มันก็ดันไม่ได้เป็นตัวที่เราอยากจะเล่นซะอย่างนั้น ส่วนการต่อสู้ใน dungeon ก็จะคล้ายๆด้านนอกนั่นแหละแต่บางกิจกรรม monster มันหนีอย่างเดียวครับไม่สวนส่วนกิจกรรมเสริมอื่นๆจะอยู่ข้างๆ dungeon เลยครับ อันแรกเนี่ยจะเป็นการต่อสู้กับบอสครับ คือบอสในช่วงเนี่ยมันเป็นธาตุน้ำนะครับ ก็แนะนำว่าจัดธาตุที่ได้เปรียบกันละกัน แต่ผมไม่ค่อยมีไง มีธาตุดินตัวเดียวอะไรเงี้ย ก็ไปสู้เลยกันละกันเนาะ dungeon นี้ก็ดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่ามันไม่มีลูกน้องเลยครับ เข้ามาก็บวกอย่างเดียวครับ แต่ว่าบอสมันค่อนข้างเก่งนะ กว่าจะเบรกได้ กว่าจะอะไรได้เนี่ยก็ใช้เวลาต่อสู้สักระยะหนึ่งเลยเหมือนกันครับ และการตีบอสเนี่ยมันมีการแข่งกับผู้เล่นอื่นด้วยนะครับ ก็คือมันจะดูว่าทางเซิร์ฟเวอร์เนี่ยใครได้ที่เท่าไหร่นะฮะแล้วก็จะได้รับรางวัลเท่าไหร่เมื่อจบ season นั่นเองครับ ทีนี้พอเราได้ของมาแล้วเนี่ยดูด้านขวาล่างได้ที่เป็นรูปถุงอ่ะอันนี้คือร้านค้านั่นแหละเอาของมาแลกได้ด้วยนะครับเป็นกงเป็นการ์ดอะไรเงี้ยตัวละครก็มีให้แลกนะ แต่ใช้แต้มเยอะไปนิดนึง ส่วนอีกกิจกรรมหนึ่งคือ arena นั่นเองครับ อันนี้ก็รู้กันศึกชิงเจ้ายุทธภพครับจัดทีมให้เรียบร้อยดูค่าพลังให้ดีก่อนที่จะไป fight กับใคร ส่วน arena ของเกมเนี่ยตัวละครจะลงมาสู้ก่อน 3 ตัวนะครับ ตัวที่ 4 ที่ 5 เดี๋ยวจะตามมาทีหลัง เพราะฉะนั้นเวลาจัดทีมอ่ะคนที่ยืนด้านหน้าของ formation จะลงมาสู้ก่อนนะครับ อันนี้ก็ไปบริหารจัดการกันเองกันละกันครับ นี่ไงตัวที่ 4 มาแล้วเห็นไหมช่วงแรกที่ผมเอาลงมาก็คือ tank heal แล้วก็ DPS นะครับ ตัวต่อมาก็เป็น heal และตัวสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็น DPS ระยะไกลไม่รู้ work หรือเปล่าครับ จัดมัวๆซัวๆแต่ดูจากทรงแล้วค่าพลังผมเยอะกว่าศัตรูก็ตายเกือบหมดแล้ว แต่ผมยังยืนครบ 5 คนแบบนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาครับ เมื่อฟาร์มครบทุกกิจกรรมแล้วนะครับ ลองแวะมาดูที่กระเป๋านะ คือเวลาเราฟาร์มอยู่เนี่ยมันจะมี item drop มาด้วยก็กดใช้ได้เลยครับ บางทีก็ได้รับเป็น item ที่ใช้ในการอัปเกรดตัวละครที่ผมอธิบายไปก่อนหน้านี้นั่นแหละครับ กดใช้อีกเลยก็ได้นะครับ มันก็จะได้รับทรัพยากรทันที หรือถ้าเกิดเจอรูปอาหาร อันนี้เป็น buff นะครับ กดใช้ไปได้เลยเสร็จแล้วเราก็มาเลือกอาหารที่ด้านล่างนะครับ แล้วก็ดูเลยว่าเราจะกด buff อะไร เช่นอันนี้คือ buff โจมตีนะครับ กินแล้วจะอยู่ 10 นาทีนะ แต่ว่าเรากินได้จนกว่ามันจะเต็ม 2 ชั่วโมงนั่นเองนะครับ ส่วนอันต่อมาเนี่ยก็คือจะเพิ่มเกี่ยวกับพวก HP Defense หลบหลีกอะไรอย่างนี้เป็นต้น ส่วนอันสุดท้ายนะครับ อันนี้จะเพิ่มเกี่ยวกับ Critical นั่นเองครับ ส่วนนั้นต่อมาเป็น relic นะครับ พวกนี้เนี่ยเราก็ได้จากการลง dungeon หรือได้จากการเปิดกล่องนั่นแหละนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีครบก็ลองไปแลกดูเดี๋ยวผมแลกอันแรกให้ดูกันแล้วกัน สัก 10 อันพอครับ เพราะว่ากลัวเสียดายทรัพยากรไง โอเค ได้กล่องมาแล้วก็กลับไปที่เดิมนะครับ ลองเปิดดูดูซิได้อะไร จะเห็นว่ามันก็ได้ทั้ง EXP และเงินนั่นนะครับ แต่ว่ามันจะมีไอเทมแปลกๆอยู่อันนึง ซึ่งไอเทมแปลกๆที่ว่าเนี่ยมันเอามาแลกกล่องที่มีระดับความ rare สูงขึ้นกว่าเดิมได้เดี๋ยวลองแลกดูเลยกันละกันนะครับ แลกได้อันเดียวเนาะ ตอนนี้มีของแค่นี้แล้วก็กลับไปเปิดดูซิได้อะไรครับ อุ้ยสีแดงสีทองเลยปะเนี่ย อ๋อ ได้เป็นการ์ดที่เอาไว้ติดตั้งตรงนี้จำได้ไหม ไปที่ตัวละครแล้วก็ Hideout อ่ะจำได้ไหมเนี่ยตอนเนี้ยมันมีการอัปเกรดขั้นขึ้นมาแล้วนะครับ เป็น1/5 เมื่อกี้บวกความแม่นยำ 2%ใช่ป่ะ ตอนนี้บวก 4%แล้วครับ ทีนี้ถ้าเกิดยังไม่ไหวอีกไปดูด้านซ้ายบนได้เลยนะครับ ที่เป็นรูปดาบมีรู3รูมันคือ buff จากการโฆษณานั่นเองนะครับ ถ้าเกิดใครจะเล่นจริงจังก็ลองไปหาแพ็คลบโฆษณาดูก็แล้วกันเนาะจะได้ไม่ต้องมานั่งดูโฆษณา แล้วไอ้พวกเนี้ยมัน level up ได้ด้วยนะครับ คือยิ่งเวลามันผ่านไปเรื่อยๆ ตอนนี้เรามี buff อะเลเวลก็จะสูงขึ้น และ buff พวกนี้ก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยนั่นเอง ส่วนการตั้งค่าของเกมนี้ก็จะอยู่ด้านขวาบนเนาะที่เป็นขีด 3 ขีดนั่นเองนะครับ มีอะไรที่น่าสนใจบ้างใช่ไหมก็นี่เลยครับ setting ครับผมมีเรื่องการปรับ frame rate แล้วก็เรื่องของความละเอียดของหน้าจอ แต่ว่า frame rate นี่มันร่วงๆไงไม่รู้นะ อาจจะเป็นเพราะเล่นใน emulator หรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับ แล้วก็อีกอันนึงเลยคือ language หรือภาษานะครับ ก็อย่างที่เห็นครับเกมนี้มันไม่มีภาษาไทยเนาะถ้ามีก็คงรีวิวเป็นภาษาไทยไปตั้งแต่แรกแล้วนะครับส่วนอื่นๆที่น่าสนใจหรอก็จะมีเรื่องของ ID เผื่อแบบไม่ได้ล็อกอินไงก็สามารถมาล็อกอินได้ หรือใครไม่พอใจก็ลองลบ ID ดูก็ได้นะครับ